วันนี้นะคะครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาระบายสีแผนที่ประเทศไทยนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องมีก็คือใบงานนะคะ แล้วก็สีไม้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะทำใบงานนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่เลขที่ แล้วก็ชื่อด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ครูเฟิร์นจะมาระบายสีประเทศไทยโดยใช้สีธงชาตินะคะธงชาติมีทั้งหมดกี่สีนะคะเด็กๆ มี3สีใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างนะ สีแดง สีขาวและก็สีน้ำเงินคาดสลับไปมาใช่ไหมคะวันนี้ครูเฟิร์นก็เลยจะใช้3สีนี้ในการระบายแผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ สีแดง สีน้ำเงินนะคะ ส่วนตัวที่เป็นสีขาวครูเฟิร์นก็จะใช้เว้นว่างไว้นะคะ ให้เป็นสีขาวไปเลยธงชาตินะคะ เวลาเขาจะแบ่งออกเป็น5ส่วนใช่ไหมคะครูเฟิร์นก็จะขีดเส้นแบ่งเบาๆนะคะ1 2เป็นสีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีน้ำเงิน สีขาวแล้วก็ส่วนที่เป็นสีแดงทีนี้เราก็มาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะครูเฟิร์นจะเริ่มตัดเส้นขอบก่อนนะคะ เพื่อเวลาระบายสีจะได้ไม่ออกนอกกรอบไป เวลาเด็กๆทำงานเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆระบายให้สวยที่สุด โดยพยายามไม่ให้ออกนอกกรอบนะคะ
ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วส่วนแถบต่อไปนะคะ เป็นแถบสีน้ำเงิน
เรียบร้อยแล้วนะคะ แผนที่ประเทศไทยของครูเฟิร์นเป็นยังไงบ้างคะ ลายเหมือนธงชาติไทยของเราเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม ประเมินผลงานของตนเองโดยการระบายรูปดาวนะคะ ว่าตัวเองให้ตัวเองกี่ดาวนะคะ ถ้าใครให้ตัวเองทำงานสวยให้ 3 ดาวก็ระบายทั้ง 3 ดาวเลยนะคะ แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะคะ บันทึกคำพูดของ น้องๆนะคะ ลงในตรงนี้นะคะ ว่าน้องแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนที่ประเทศไทยนี้ว่าอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นก็อย่าลืม ประเมินพฤติกรรมเด็กนะคะ ลงในแบบประเมินพฤติกรรมเด็กเล่มสีเขียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝึกกล้ามเนื้อมือในการ ระบายสีแผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ